สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับคลิปวิดีโอนี้นะคะดิฉันก็จะมา ทำสูตรทำมือนะรัฐบาลไทยเด่นนะคะโดยสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรเด่นนะ เราก็จะเพราะว่าสูตรมาครบเราลงไปพอสังเขปเราก็ปรับมาสูตรเด่นบ้างโดยเด่นนี้ก็จะเป็นเด่นทำมือที่แตกต่างจากการคำนวณของเรานะ เราจะใช้สมการของงวดก่อนเป็นตัวตั้งโดยเอา3ตัวบนเป็นแถวบนแล้ว2ตัวล่างเราก็มาวางไว้ข้างล่างแต่2ตัวล่างก็คือหลัก10ล่างเราจะวางตรงหลักร้อยและหลักหน่วยล่างเราจะลงวางตรงหลักหน่วยบนนะคะ530และ62เราก็จะวางแบบนี้นะแล้วก็453และ11หลัก10ล่างเราวางตรงกับหลักร้อยหลักหน่วยล่างเราลงวางตรงกับหลักหน่วยบนเข้าใจนะคะ ทีนี้การคิดคำนวณเราจะคิดแบบไหนอย่างไร เราก็ทำการบวกเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าเราจะไม่มีการทดนะ0บวก2ได้2นะคะตัวไหนที่มี2หลักเราก็ปัดทิ้งเลยแล้วก็ดึง3ลงมา แล้วก็5บวก6ก็ได้11เนี่ยอย่างนี้เราก็จะไม่ทดเราก็จะเป็น ใส่แต่เลข1แล้วเราก็นำมาบวก v ข้างล่าง1บวก3จะบวกข้างหน้าก่อนข้างหลังก่อนก็ไม่ผิดเพราะว่า เราไม่มีการทดอยู่แล้ว3บวก1ได้4และ3บวก2ได้5นะคะส่วน4บวก5ก็ได้9ค่ะเสร็จแล้ว9บวก5ก็จะได้14นะคะ ตัว เด่นรัฐบาลไทยก็คือ9และ4ค่ะ ออก4 5 3และ11 4 5 3และ11อันนี้ก็จะมีเลข4มาในตำแหน่งของหลักร้อย งวดนี้จะไม่สวยเท่าไหร่มาดูงวดถัดไป ทีนี้เรามาดูของงวดต่อไป เราก็เอา3ตัวบน4 5 3และ11เนี่ยนะ เผื่อเราสมมติเรามีสูตรมาครบ3ตัวบน การจะใช้สูตรแบบนี้คือยังไงสมมติคุณคัดเลือกสูตรนี้นะสมมุติ คุณก็นำ ผลลัพธ์เนี่ย9กับ4เนี่ยไปคัดในสูตร ครบ3ตัวบนของคุณว่าชนตัวไหนอย่างไรอันนี้แหละคือการเรียกว่าสูตรเด่นที่ในการนำมาไปใช้ค่ะ ถัดมา110หน่วยบนหลักหน่วยบวกหลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง3บวก1ก็ได้4เราดึงมา อันนี้เลข5เราดึงมาเลยนะแล้ว4บวก1ก็เป็น5เอามาจากไหนอันนี้คือ3ตัวบนอันนี้คือ2ตัวล่าง2ตัวล่างเราจะวางแบบถ่างขาคือหลัก10ล่างตรงหลักร้อยหลักหน่วยล่างตรงกับหลักหน่วยบนเข้าใจนะ ถัดมา5บวก5ได้10ใส่0 5บวก4ได้9 0บวก9ได้9และ9บวก9เป็น18ก็จะเด่น9กับ8ค่ะ ออก4 7 8แล้วก็6 7 4 7 8และ6 7อันนี้ก็คือเลข8มาในตำแหน่งของหลัก10บนของงวดถัดมา ตำแหน่งนี้มานะคะ ต่อไปเรามาดูซิ2บวก7ได้เท่าไหร่ได้9 8 7บวก6เป็น13ใส่3ไม่ต้องทดนะคะ ทีนี้9บวก8เป็น17เราก็ไม่ต้องทดก็ใส่แค่7แล้วก็3บวก8เลย3บวก8ก็เป็น11เราก็ใส่แค่1และ1บวก7เนี่ยก็ได้8และ8บวก7เนี่ย ก็เป็น15ก็ใส่5ก็จะเป็น เด่น8กับ5ออก4 7 8แล้วก็9 1เพราะฉะนั้น ก็จะมีเลข ตัว8มาหลัก10เนี่ยนะคะตัวนี้มา เข้าใจนะคะนะ ทีนี้เรามาดูของงวดถัดไปเราจะเลื่อนขึ้นแล้วนะ3ตัวบนเรามาวาง2ตัวล่างเรามาวางแบบถังขาหลัก10ล่างตรงหลักร้อยหลักหน่วยล่างตรงหลักหน่วยบน แล้วมาบวกกัน8บวก1ได้9 7ก็ดึงลงมาเลยตัวกลาง4บวก9ก็เป็น13ใส่3ดังนี้ค่ะ ทีนี้ เราก็มา v 3บวก7ได้10ใส่0 7บวก9เป็น16แล้วก็0บวก6ก็ได้6และ6บวก6เป็น12ก็จะ เด่น6และ2อันนี้ คือสมการเนี่ยเขาเป็น two way อยู่แล้วนะคะ สมการนี่เป็น two way อยู่แล้ว6มาล่าง2มาบน นะ แต่ถ้าสมมุติว่า คือความจริงแล้วอันนี้ ใช้เป็นวิ่งบน แต่วิ่งบนใช้เป็นเด่นบนก็ได้หรือเด่นบนล่างก็ได้ แต่ใช้เป็นเด่นบน ใช้เป็นเด่นล่างอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าสมการโดยมากจะมาบน เข้าใจนะคะ ดูให้จบแล้วคุณจะคิดว่ามันมาบนจริงไหมอย่างไรเนาะ ถัดมา110หน่วยบน10หน่วยล่างมาวางแบบถังขามารวมกันหลัก10ล่างตรงกับหลักร้อยหลักหน่วยล่างตรงกับหลักหน่วยบน2บวก6ได้8 1ตรงกลางดึงลงมา8บวก4เป็น12เราจะไม่ทดเราก็ดึงลงมาแค่เลข2ตัวท้าย2บวก1ได้3 1บวก8ได้9และ3บวก9เป็น12แล้วก็9บวก2ก่อน9กับ2ก็เป็น11ก็เอาแต่ตัวท้ายมาเลข1เพราะฉะนั้นได้เด่น 1 กับ 2 เพราะฉะนั้นออก 202 แล้วก็ 66 จะสังเกตได้ว่า เขาจะมาแต่ภาคฝั่งของบนเป็นหลักนะ มีแต่งวดนี้ที่มาล่าง เพราะฉะนั้นใครจะเอาเป็นเด่นบนอย่างเดียวเลยก็ได้ นะ อันนี้ดิฉันก็ จะให้เป็นเด่นรัฐบาลไทยนั่นแหละ ก็คือเป็น two way นะ เพราะฉะนั้นใครจะใช้แบบไหนแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่าน เราก็เอา 202 แล้วก็ 66 มาตั้ง โดยหลัก 10 และหลักหน่วยล่างเนี่ย เราวางหลัก 10 ล่างตรงหลักร้อย หลักหน่วยล่างตรงหลักหน่วยบน 2 บวก 6 ได้ 8 ดึง 0 ตรงกลางลงมา 2 บวก 6 ได้ 8 นะ 8 บวก 0 ได้ 8 0 บวก 8 ได้ 8 8 บวก 8 เป็น 16 และ 8 บวก 6 เป็น 14 แล้วถัดมาออกอะไร พอดีเลยค่ะ เด่น 6 กับ 4 นะคะ มันสวยงามมารามเรือรีเราก็ดอกกระเดือออก 446 แล้วก็ 44 เพราะฉะนั้น เหมาหมดค่ะ เหมาหมดแผงค่ะ <laughs> เวอร์วังอลังการเลยค่ะอันนี้นะ นะ มันงามแต่งามว่าอีหลีหรอกระดอกกระเดือเหลือใจอ้าวเรามาดูของงวดถัดไป 110 หน่วยบน 446 และ 10 หน่วยล่าง 10 เหมือนจะเลขเดียวกัน แต่เขาก็เป็นผลลัพธ์ของ 2 ตัวล่างนะ หลักร้อยกับหลัก10ล่างวางตรงกัน อันนี้หลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างวางตรงกัน เพราะฉะนั้น6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 ตัวกลางดึงลงมา4บวก4ได้ 8 8บวก4เป็น 12 ใส่ 2 จะบวกหน้าบวกหลังไขว้ไปไขว้มา วิสมาหลาเด้งหน้าเด้งหลังแล้วแต่คุณนะคะเด้งกลางก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าไม่มีการทดไง4บวก0ได้ 4 2บวก4ได้ 6 และ4บวก6ได้ 10 ใส่ 0 เด่น 6 กับ 0 นะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ เดี๋ยวนะดูก่อน ผลลัพธ์เท่านั้น ดังนั้นไม่อาจทราบว่าตัวแปรใดๆจะมาทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีวิจารณญาณที่ดีในการรับชม ดิฉันก็มาให้คุณดูตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ความวิสมาหลาของสมการนะคะ ในอดีตนะคะ อุ้ย อดีตคิดยังไง ตลบหน้าตลบหลังคิดยังไงกับเขาเนาะ คือไปข้างหน้าคือพวกเขา ก็ไม่มีใครรู้อนาคตนะจ้า นะคะ อย่างดิฉันก็ไม่รู้เนี่ย ดิฉันจะสวยไปอีกกี่ปีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องเข้าใจนะคะ สำหรับเมื่อวาน ดิฉันได้บอกว่า มีใครที่สนใจไอ้แป้งคุชชั่นซีซีใช่ไหม มอยเจอไรเซอร์ แบบว่าปกปิดบางเบา ปกปิดเรียบเนียน คุมมัน คุมแดด คุมเหงื่อ ตรงนี้เนี่ย วันนี้มันเป็นวันพุธแล้วไง ดิฉันจะมาขายปลายปลายวีคเช่นดิฉันจะมาขายสักวันศุกร์วันเสาร์เสร็จแล้วดิฉันจะส่งวันจันทร์พอทีเดียวพอดีนะ ใครคิดว่า ยังไงก็คือ ใครจะสนับสนุนก็แล้วแต่นะ วันนี้เราไม่บังคับกัน ถ้าถามว่ามีอื่นใดไหม ไม่มีนอกจากของแถมนะคะ ไม่มีอื่นใดนอกจากของแถม ของแถมก็จะเป็นพวกครีมเดียวกันนะ อาจจะเป็นครีมตัวอื่น หรืออาจจะเป็น ก็มีทั้งธูปทั้งเทียนแหละนะ <laughs> มีทั้งกำไลนะ มีหลายอย่างเข้าไปในนั้นนะคะ มีอะไรที่เหลือๆเนี่ยก็จะจับให้นะคะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะคะ หรือบางทีดิฉันอาจจะตั้งว่าเป็น กล่องสุ่มครีมก็แล้วกัน กล่องสุ่มครีมซีซี แบบว่าในนั้นน่ะคุณได้ครีมซีซีอยู่แล้ว ราคาเนี่ย ก็คือเป็นราคาของซีซีโดยตรง ส่วนตัวที่ว่าคุณจะได้เยอะได้น้อย คุณจะได้อะไรเนี่ย บวกเพิ่มไปตรงนั้นเนี่ย คุณได้อยู่แล้วไม่ต่ำกว่า3อย่าง นะ นอกจากเหนือจากครีมของดิฉันเนี่ยนะ คุณได้อยู่แล้วไม่เหนือจาก3อย่าง แต่คุณสามารถระบุ เขาเรียกว่าระบุอะไรนะ สีผิวคุณได้นะ ก็คือ แหมจะสุ่มยังไงคุณผิวขาวคุณจะให้คุณไปสิวสองสีไปทา หรือคุณผิวสองสีคุณจะให้คุณสีขาวไปทา คุณก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นวอกๆกันเนาะ คุณก็สามารถเลือกเบอร์ได้นะ คุณก็เลือกว่าคุณอ่ะ คุณก็บอกแค่สีผิวคุณมา มันมีอยู่2เบอร์ แป้งมีอยู่2เบอร์ คือ01กับ02 คุณก็บอกว่าคุณผิวขาว หรือว่าคุณไม่ต้องบอกผิว คุณบอกว่าคุณเอา01หรือ02นะ ระบุมาเลย คุณเป็นสีผิวขาวหรือผิวนี่ อย่าเพิ่งมาระบุในนี้นะ เดี๋ยวจะมีแอดไลน์ให้ไปสั่งกับคนที่เขาจัดส่งนะคะ เพราะว่า ไลน์คนที่รับออเดอร์เนี่ย ก็คือจะเป็นคนที่รับออเดอร์โดยเฉพาะ จะแยกไลน์กัน ดังนั้นมันจะเป็นไลน์เกี่ยวกับออเดอร์โดยเฉพาะ ดังนั้นเวลาคุณสั่งเข้าไปเนี่ย คุณก็บอกว่าสั่งเบอร์นะคะ สั่งเบอร์01นะคะ สั่งเบอร์02นะคะ กล่องสุ่ม แป้ง กล่องสุ่มแป้ง CC 01 กล่องสุ่มแป้ง CC 02 กี่ชุด จำนวนกี่ชุด ค่าจัดส่ง 1 ชุด ค่าจัดส่ง 50 บาท ใครสั่ง 2 ชุดขึ้นไป ส่ง ความจริงจะบอกว่า 3 ชุดส่งฟรีนะ แล้วพอมีของแถมแล้วนะคะ ให้ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ให้ ใครสั่ง2ชุด ส่งฟรีไปเลยค่ะ นะ มันหนักไหมล่ะคุณว่า เกิดดิฉันใส่ครีมเข้าไปสักขวดนึงหนักไหมล่ะ ได้ไหมล่ะกำไร <laughs> เดี๋ยวกุมขมับก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นนะ ก็คือใครสั่ง1ชุด คุณต้องเสียค่าส่ง50บาท เอ๊ะทำไมฉันสั่ง ฉันซื้ออยู่แค่เนี้ยนะ เซ็ตละ100กว่าบาทเนี่ย ทำไมฉันเสียเพิ่มไปอีกตั้ง50บาทวะ นะ สมมุติ เซ็ตละ150เนี่ย ทำไมฉันต้องเสียตั้ง200ก็เก็บปลายทางเนี่ย ฮะ สั่งชุดเดียวคุณต้องเสีย50บาท คุณไม่อยากสั่งเสีย50บาท คุณก็ต้องสั่ง2ชุด คุณก็ส่งฟรี พร้อมกับได้สุ่มฟรี สุ่มฟรีเนี่ย นะ เกิดสั่งฉันสั่งกับเพื่อนได้ไหมคะ ไปสุ่มกันหัวกัน เดี๋ยวเพื่อนก็ว่าให้ฉันได้อันนี้ฉันไม่ได้อันนั้นนะ จะมัดใส่ถุงเซลๆไปให้ <laughs> อันนี้คือสุ่มหนึ่งนะ มัดใส่ถุงหนึ่ง <laughs> อันนี้สุ่มสองนะ มัดใส่ถุงหนึ่งนะ เสร็จแล้วเนี่ย ของฉันเบอร์1ของเธอเบอร์2ดูนะคะ ถุงไหนของใครถุงมัน เวลาเปิดให้เปิดพร้อมกัน อย่าให้เพื่อนเปิดก่อนนะ เข้าใจไหม เปิดพร้อมกัน เอามีดคัตเตอร์มาเปิดนะ เอาเปิดดูซิ อันนั้นถุงนั้นเบอร์อะไร เบอร์1 ถุงนี้เบอร์2 อ๋อ อันนั้นถุงนั้นของฉัน อย่างเงี้ย เข้ากันได้ ร่วมกันได้นะคะ เข้าใจไหม ดังนั้นเข้าใจตามนี้ วิวิสมารา เพราะฉะนั้น คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่า ครีมยังไม่หมดอายุนะคะ สามารถใช้ได้ เดี๋ยวบอกว่าหมดอายุ คือมันสิ้นปี 66 อ่ะ บางทีของค้างสต็อกเยอะนี่เราไม่อยากจะให้มันเหลือเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามที่จะทยอยออก เพราะมันจะเอาของใหม่มา มันจะได้ไม่ปนเข้าค่าเขากันเยอะ ดังนั้นก็คือ ปล่อยออก นะ กำไร เราอาจจะได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ได้แค่ ทุนมั่งถัวมั่งนะคะ ไปถัวกบหนี้ลืมสินนะ <laughs> ไม่มีหนี้ไม่มีสินเราพูดเล่นนะคะ พูดไปนะคะ ดังนั้นพูดตรงนี้ให้เข้าใจตรงนี้นะ ทีนี้ ใครที่บอกว่าอยากได้นะ รอวันศุกร์ดิฉันจะมาให้แอดไลน์ในการสั่งนะคะ โดยจะสั่งไลน์ไปที่การส่งของโดยตรง คือตรงนั้นก็คือเป็นการสั่งสินค้าโดยตรงนะคะ ความจริงแล้วเนี่ย ดิฉันมีโปรแกรมที่จะมาไลฟ์ขาย ในสื่อโซเชียลด้วย ใครเข้ามาเดี๋ยวดิฉันอาจจะใช้วันสองวันเนี่ย ไปตั้ง อะไรนะเขาเรียกว่า account ก่อน ให้คุณไปติดตามใครที่ชอบความสวยความงาม ไปติดตามไว้ เวลาดิฉันได้ไลฟ์เนี่ย คุณก็จะมาไลฟ์ร่วมกัน เวลาดิฉันขายของดิฉันจะไม่ขายแบบว่าเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะ ขายชิ้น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  เพราะว่า ดิฉันขายของดิฉันไม่ได้ขายของแพง ดิฉันเอาของแบบถูกๆ แบบว่าไม่ถูกมาก คือสามารถที่จะ คนงบน้อยก็สามารถใช้ได้อะนะ อาจารย์ใช้เองบ้างหรือเปล่า อาจารย์ใช้ครีม หลักพันหลักอะไรใช่ไหมอ่ะ เวลาเห็นอาจารย์เมื่อก่อนอาจารย์เคยเอามาดูอ่ะ อาจารย์ใช้แต่ของดีๆเสร็จแล้วอาจารย์เอาของไม่ดีมาให้คนอื่นหรือเปล่า เทสก่อนเสมอค่ะ แล้วตอนนี้ เมื่อก่อนดิฉันก็ใช้ครีม ใช้แป้งเนี่ย ก็จะใช้พวก ของสกินฟู้ดของอะไรอย่างนี้นะ ของแม็กอะไรอย่างนี้นะ ที่เป็นรองพื้นซะส่วนใหญ่ ทีนี้พอตรงนี้ เอาตัวนี้มานะ ดิฉันน่ะ ปีนี้ดิฉันไม่ได้ซื้อ ไม่ซื้อครีมรองพื้นเลยนะ ดิฉันใช้ตัวนี้นะ ดิฉันไปถอนหญ้าไปขุดหลุมปลูกต้นไม้ ปลูกก็พอเจ้าไอ้แจ้นี่แหละ แต่ก็ได้เหงื่อนะคุณผู้ชม ไม่มีเยิ้ม ไม่มีย้อย แล้วล้างหน้าเนี่ย ถ้าคุณเอาน้ำเปล่าๆธรรมดาล้างเนี่ย มันจะไม่ออก คือคุณลงน้ำไปว่ายน้ำเนี่ย มันจะไม่ออกนะคะ ครีมนะคะ มันจะยังติดผิวอยู่ เอาแล้วฉันจะล้างยังไงคะ ก็ล้างง่ายๆ เหมือนเราล้างด้วยสบู่และโฟมล้างหน้า สบู่และโฟมล้างหน้าก็จะสามารถออกได้นะคะ แล้วใครที่ใช้โทนเนอร์เป็นประจำก็เช็ดด้วยก็ได้ แต่ปกติแล้วใช้สบู่ แล้วก็ใช้ครีมล้างหน้าก็ได้ เพราะดิฉันจะแถมสบู่ขมิ้นให้คุณ สบู่ขมิ้นคือสบู่ขมิ้นไพรจริงๆ คือสบู่ขมิ้นทำจากขมิ้นจริงที่ใช้กับหน้าได้นะ ดังนั้น ไม่ใช่บอกว่าขมิ้นแล้วไปใส่สีอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้นะคะ ก็คือทำจากขมิ้นจริงๆเนี่ย ขมิ้นเนี่ยนะคะ ล้างหน้าฟอกหน้าเลยค่ะ ของแถมเนี่ยไปนะคะ จะแถมทุกๆกล่อง นะ เผื่อว่าเอาไปล้างหน้า บางคนบอก โอ้โห ดิฉันไม่มีค่ะ มีแต่น้ำประปา <laughs> <laughs> ฉันจะล้างอะไรแล้วคะ <laughs> ล้างไปหลายๆรอบมันก็ออกอยู่ ถูๆใสๆ <laughs> แต่ลงน้ำไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะเคลือบเงาเดี๋ยวดิฉันจะมาทดลองให้คุณดูว่า ดิฉันจะเอามาทามือ นะวันหลังดิฉันจะเอาขันน้ำมาทามือเสร็จแล้วดิฉันก็เอาน้ำเข้าใส่เนี่ย คือมันจะไม่เกาะผิวผิวมันจะไม่เขาเรียกว่าผิวมันจะไม่เปียกน้ำ คือมันจะเคลือบมันไปในตัวเสร็จแล้ว เวลาเราใส่แมสหรือเราเอากระดาษทิชชู่เนี่ยก็แปะแปะ กระดาษทิชชู่มันไม่เปื้อน ไม่เปื้อนออกมาก็คือมันไม่กระชอกออกมาอันนั้นแหละคือ มันเขาเรียกว่ามันคุมเหงื่อคุมแดดคุมน้ำอยู่แล้วนะคะ อ่ะเรามาดูทบทวนสูตรนี้นะ110หน่วยบน10หน่วยล่าง110หน่วยบนมาเรียงกันแบบเดิมนั่นแหละ10หน่วยล่างเรามาวางแบบถังขา เนาะ แล้วก็หลักร้อยบวกกับหลัก10ล่างหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยล่างตรงกลางดึงลงมาเพื่อที่จะเป็นตัวเสริมในการผนวกบวกหลักต่อไปจนมาถึงไขว้สุดท้ายเราก็เอาตัวนี้2ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะโดยมากนะคะก็คือหลักนี้จะมา หลักนี้จะมาอยู่ทุกอัน นะ หลักด้านบนเนี่ยคือตัวเด่น เพราะว่าโดยมากก็คือหลักด้านบนตรงเนี้ย เขาจะมาอยู่ทุกๆงวด คือตัวนี้ก็จะมาบ้างปะปลายเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวเด่นตัวนี้คือตัวรอง ตัวนี้ก็จะมาบางครั้งมันก็มาคู่กันเลยอย่างนี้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 นี่มา2มา2เนี่ยไม่ใช่สิ เริ่มงงแล้วค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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  เอาแบบเดิมเมื่อกี้น่ะนะ ก็คือเป็นเด่น2ตัวนั่นแหละแล้วแต่ตัวไหนจะมาแต่ส่วนมากมาบนโอเค นะคะแต่ส่วนมากมาบน นะตัวนี้มา อันนี้มาทั้ง2ตัว อันนี้ มาแค่อันนี้ก็มา2ตัวนะ812และ46นะคะ อันนี้ มาเฉพาะตัวนี้ อันนี้ มาเฉพาะตัวนี้ อันนี้ ก็มา เฉพาะตัวล่าง นะ ดังนั้น เราดูตามเมื่อกี้นะไม่งงนะ capture นะคะใครงงก็กลับย้อนดูว่าคิดคำนวณยังไงไปทีละแถวใหม่ขอบพระคุณที่รับชม พบกันใหม่สวัสดีนะคะ